สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ลุงหนวดจะพามารีวิวชมไม้พันธุ์ไม้ประดับครับไม้ประดับ ชนิดนี้กันเนาะ ชื่อ viginia creeper ครับ viginia creeper เป็นไม้ประดับ สีสันสวยงามมากเลย เพราะตอนนี้อยู่ในช่วง ฤดู autumn ครับฤดู autumn คือหรือว่าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนั่นเอง ครับถ้าฤดูไม้เปลี่ยนสีเข้ามาทีไรไม้พันธุ์นี้จะเปลี่ยนสีก่อนทุกพันธุ์ เปลี่ยนสีแล้วก็กลายเป็นสีส้มสีแดงแล้วก็ร่วงลงมาครับ แล้วก็หมดไปปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ พันธุ์นี้สวยงามครับสวยงาม ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากเลยได้ง่ายแล้วก็ เหมาะสำหรับ คานขึ้นตาม เรือนไม้ หรือว่าตามรั้วตามซุ้มก็สวยครับตามซุ้มก็สวยตามรั้วก็สวย สวยทุกที่เลยครับ ลุงเอาลงจุดนี้นะแค่3 ปีประมาณ3 ปีเองนะ3 ปีเอง สีสัน แล้วก็ขยายพันธุ์เนี่ยลุงขยายพันธุ์แบบนี้นะใครดูนะมาดูตรงที่ลุงขยายพันธุ์ แบบไหนเนี่ยแค่เนี้ยแค่ เนี่ย เลื้อยลงตามพื้นนะรากเขาก็ออกมาเห็นไหม รากออกมา พอรากออกมาก็ดึงกิ่งเนี่ยออกมา เนี่ยดึงออกที่เป็นรากออกมาอย่างเงี้ย วางตามพื้นที่เป็นชุ่มๆฉ่ำๆหน่อยตามดินนะ ก็ขึ้นมาครับขึ้นมาแป๊บเดียว นี่ แค่รากนี้นะขึ้นมาได้บ้านทั้งหลังหนึ่งนะบ้านทั้งหลังนะขึ้นมานะ เนี่ย ภายในปีหรือ2 ปีนะ เนี่ยไม้พันธุ์เนี่ย บางคนเขาว่าเป็น เลื้อยที่น่ากลัวคือน่ากลัวแต่รู้ว่าไม่น่ากลัวอะไรนักหนานะเพราะว่าน่ากลัวคือว่า ขยายพันธุ์ได้เร็วแล้วก็ปกคลุมไปทั่ว แต่ไม่ใช่อย่างนั้น เราก็มีวิธีตัดออกก็มี แค่ให้ดูสวยงามปีต่อมาเขาก็ขึ้นมาเต็ม เนี่ย นี่ฝั่งนี้สิฝั่งนี้ก็เริ่มแล้วใบเริ่มร่วงลงมาแล้ว นี่ เริ่มลงมาแล้ว ก็ถ้าเขาเลื้อยไปมากเราก็ตัดทิ้งตัดทิ้งตัดตรงที่เลื้อยทิ้งออกไป เนี่ยก็ได้สวยงามทุกปี นะต้องเอาเวลาใส่ใจเขาเนาะ ไปมาดูซุ้มตรงหลังบ้านสุดกันว่าเป็นยังไง ฝั่งเนี้ย ลุงชอบสีสันของเขานะชอบมากเลย แดงเป้งเลยครับแดง สวยงาม ตรงนี้ แค่เอาลงปีกลายนะตรงเนี้ย ใบก็เริ่มเป็นเปลี่ยนสีแล้ว เปลี่ยนสีเป็นสี เหลืองสีเหลืองสีส้มแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดง สวยงาม เมืองไทยขึ้นนะครับเมืองไทยปลูกขึ้นแน่เพราะว่าเขา ไม้ทนเป็นไม้ที่เป็นพืชที่ทนได้หลายฤดู ทั้งหน้าหนาวทั้งหน้าร้อน เนี่ยถึงหน้าร้อนเขาก็ หน้าหนาวกำลังเข้ามาใบก็ร่วงลงมา เสร็จแล้วหน้าหนาวกำลังหมดไปแล้วใบผลิใบใหม่ขึ้นมาครับ ตอนนี้ลุงมายืนอยู่ในซุ้มครับในซุ้มตรงหลังบ้านนี่แล้ว สวยงามมากเลย สวยงาม เสียดาย ย้อนแสงไปหน่อยครับย้อนแสงไปหน่อยสวยงามมากเลย ลบลบ ลบลบ เห็นนะ นี่ บรรยากาศซุ้มครับซุ้มนั่งดื่มกันกับเพื่อนครับตรงนี้ในนี้ กำลังได้ที่เลย ย้อนแสงไปหน่อยนะเพราะแดดตอนช่วงบ่ายครับแต่ช่วงบ่ายอยู่ด้านหลังแดด นี่ได้แล้วนี่เราเห็นไหม น่าเห็นไหมสวยงามไหม ไม้พันธุ์ viginia creeper มาดูด้านหลังนี้ก่อนนะไม่ย้อนแสงสวยงามกว่า ดูดิ ลุงมากับเพื่อนเอามาปลูกตรงจุดนี้หลายปีแล้วนะหลายปีแล้ว เนี่ยถ้าหน้าเดือนฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะเขาจะเป็นแดงทั้งพุ่มและทั้งต้นเลย ถ้า ยังไม่เปลี่ยนสีจะเป็นสีเขียวครับเขียวสวยงามเลย ตรงนี้เป็นเขียว เป็นพุ่มที่สวยงามมากเลยแล้วก็นั่งดื่มกับเพื่อนตรงนี้กัน นี่สวยงามมากเลย โอเคครับเป็นไงบ้าง ชอบกันไหม <laughs> ไป มันก็ไม่มีอะไรมากนะก็ฝากก็ถ่ายทำให้ชมกันนิดหน่อยหน่อย เท่าที่มีได้หาสิ่งสวยงามให้ชมกันนะครับผม ไงก็ฝากติดตามด้วยดูด้วยนะครับผม ก็ เป็นกำลังใจให้กันไปโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม